สวัสดีค่ะ แฟนเพจพูดอังกฤษได้ไม่ต้องไปเมืองนอก วันนี้นะคะ ครูแบมจะมาพูดเรื่อง ทำยังไงให้พูดได้คล่องๆอะคะ พูดภาษาอังกฤษเนาะพูดทำไงพูดภาษาอังกฤษได้คล่องๆคะครู เป็นคำถามที่ครูแบมได้รับมาตลอด ตลอดเลยนะคะ แบบหลายปี ทุกปีทุกเดือนจะมีคำถามเนี้ย โผล่ขึ้นมา <laughs> ตลอดนะคะ แปลว่า คนส่วนมากอะยังไม่เข้าใจคำว่า พูดจนคล่อง โอเค หลายคนเนี่ย ไปเห็นภาพ ไปเห็นคนที่เขาพูดภาษาอังกฤษจนคล่อง แล้วก็สงสัยว่าทำไมเรา พูดไม่คล่องสักที บางคนก็อาจจะได้มีโอกาสใช้ภาษาอังกฤษ ในที่ทำงานในที่เรียนหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่รู้สึกว่าทำไมมันยังไม่คล่อง ครูแบมจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ เคยได้ยินเรื่องภูเขาน้ำแข็งอยู่แล้วเนาะทุกคน ถ้าใครไม่เคยได้ยินละกันเล่าให้ฟัง ทุกคนรู้จักภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมภูเขาน้ำแข็งก็จะมีภูเขาอยู่บนน้ำแข็ง แต่สิ่งที่อยู่ใต้น้ำแข็งอ่ะ ส่วนมากคนจะไม่เห็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปเห็นคนพูดภาษาอังกฤษเก่งๆคล่องๆเราเหมือนไปเห็น ภูเขาน้ำแข็งอ่ะเห็นภูเขาที่อยู่บนน้ำแข็ง แต่เราไม่รู้ว่าใต้น้ำแข็งนั้นน่ะ มันมีอะไรอยู่เขาทำอะไรมาบ้าง จนมันขึ้นมาเป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะแต่คนส่วนมากเนี่ยเราเห็นแค่นั้นเราก็อยากได้แค่นั้น เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาเคลียร์ให้ฟังนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยการที่คุณอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้คล่องนะคะ คุณอยากเดินคล่องคุณต้องทำยังไง เดินทุกวัน คุณอยากเล่นกีตาร์ได้คล่องๆคุณทำยังไง ก็แค่เล่นกีตาร์ทุกวัน คุณอยากตีเทนนิสให้คล่องๆเก่งๆ คุณต้องทำอะไร คุณก็ต้องตีเทนนิสทุกวัน คุณอยากขี่จักรยานให้เก่งๆคล่องๆ ไม่ล้ม คุณต้องทำยังไง คุณต้องขี่จักรยานทุกวัน เบสิกง่ายมากเป็นเรื่องที่เรียบง่ายมากๆนะคะ ทุกอย่างใน ที่พูดไปอ่ะเราใช้กล้ามเนื้อทั้งหมดอ่ะ ดีดกีตาร์จับคอร์ดคุณก็ต้องใช้กล้ามเนื้อนิ้ว กล้ามเนื้อมือในการทำ ขี่จักรยานตีเทนนิสอะไรทุกอย่างคุณต้องใช้กล้ามเนื้อทั้งหมดการพูดคุณก็ต้องใช้กล้ามเนื้อลิ้นกล้ามเนื้อที่อยู่ในปากนะคะ กล้ามเนื้อทุกส่วนของคนน่ะ มันมีการจดจำ ถ้าเราทำมันซ้ำๆกล้ามเนื้อมันจะจำเหมือนทำไมเราพูดภาษาไทยออกมาแบบ แบบเนี้ยแบบคล่องแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรกล้ามเนื้อมันก็ไปเองทำไมบางคนขึ้นไปนั่งบนที่นั่งคนขับจับพวงมาลัยปุ๊บก็ไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้สมองคิดอะไร บางคน จับไม้เทนนิสแล้วตีได้เลยบางคนทำไม่ได้เป็นเพราะอะไร คนที่ทำได้เพราะกล้ามเนื้อมันจำมันไม่ต้องใช้สมองในการคิดเป็นเหตุเป็นผลแล้วกล้ามเนื้อจำปุ๊บทำได้ปั๊บนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เวลาเราไปเห็นคนพูดคล่องพูดเก่งเพราะว่ากล้ามเนื้อเขาจำแล้วเรียบร้อยเพราะเขาทำทุกวัน แค่นั้นนะคะทีนี้เนี่ย คนที่มีคำถามแบบนี้ว่าทำไงจะพูดคล่องๆคะ ครูแบมเนี่ย จะ บอกแบบนี้นะคะว่า ครูไม่รู้ว่าณปัจจุบันอะภาษาอังกฤษของนักเรียนเป็นยังไงนะคะแต่ลองพิจารณาดูแล้วกัน ก่อนที่คนเราจะทำอะไรได้คล่อง มันต้องทำให้ได้ก่อน ทุกอย่างเลยนะคะเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างมาว่ายน้ำตีเทนนิส ขี่จักรยาน หรืออะไรก็ตามอ่ะ เดิน ก่อนจะทำให้คล่อง มันต้องได้ก่อน ประเด็นคือเวลาตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่แบบทำไงให้พูดคล่อง คุณพูดได้หรือยัง ถ้าพูดได้แล้วไม่ยากที่จะทำให้คล่องแค่ทำทุกวัน ค่ะ ประเด็นคือถ้ายังพูดไม่ได้ มันไม่มีวันไปถึงคล่องนะคะอ้าวพูดได้คืออะไร ทำไงให้พูดได้ มีอย่างเดียวที่จะทำให้เราพูดได้คือ รู้ภาษาคือคนพูดภาษาได้อะแปลว่ารู้ภาษานะคะ คือการที่คุณจะพูดภาษาใดภาษาหนึ่งได้อะ มันมีแค่คุณรู้กับคุณไม่รู้ รู้อะไร รู้ว่าพูดยังไงรู้ว่าใช้ศัพท์อะไรรู้ว่าประโยคเขาพูดกันแบบไหนแค่นั้น คุณไม่ต้องรู้โครงสร้างไวยากรณ์ก็ได้ แต่คุณแค่รู้ประโยคอะว่าเขาพูดกันแบบนี้เขาใช้ศัพท์แบบนี้เวลาจะสื่อสารแบบนี้อันนั้นแหละ ต้องถามตัวเองว่ารู้หรือยัง เวลาไปเห็นคนพูดคล่องไปเห็นบนภูเขาน้ำแข็งใช่ปะ เราก็อยากได้แบบเขาคือเราอยากได้สำเร็จรูปอะ แต่ใต้ภูเขาน้ำแข็งเขาอะมันต้องประกอบการตั้งแต่ไม่รู้จนเรียนรู้อะเรียนจนรู้อะเรียนจนรู้รู้ประกอบกับการฝึกไปด้วย จนเขาทำทุกวันจนคล่องนะคะ ทีนี้เนี่ย <coughs> ประเด็นคือ ครูแบมบอกว่าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่รู้ภาษาแล้วรู้แล้วค่ะครูแต่มันไม่คล่องคือรู้ว่าจะพูดอะไรแต่มันไม่คล่อง ง่ายมากนักเรียนแค่ ทำทุกวัน อยากพูดคล่องก็ต้องพูดทุกวัน ย้อนกลับไปตอนแรกครูแบมบอกอยากตีเทนนิสคล่องตีทุกวันอยากว่ายน้ำคล่องว่ายทุกวันอยากขับรถคล่องขับทุกวันอยากเล่นกีตาร์คล่องเล่นทุกวัน คุณรู้ไหมว่าทักษะที่พูดมาทั้งหมดอะ กีฬาบางชนิดอะ จำเป็นต้องมี คู่ซ้อม กีฬาบางชนิดไม่จำเป็นต้องมีคู่ซ้อม หลายคนบอกครูขารู้ว่ามันต้องใช้ต้องพูดทุกวันแต่ไม่มีคนคุยด้วยแต่ไม่มีคนคุยด้วย ถ้ามี ความคิดนี้อยู่นะคะเล่าให้ฟัง กีฬาบางชนิดอะ เวลามันตีเป็นคู่อย่างเช่นเทนนิส แต่เวลาเขาซ้อมอะ ถ้าไม่มีคู่ซ้อมอะ เขาซ้อมคนเดียวได้ คุณเคยเห็นที่ยิงลูกเทนนิสแล้วฝึกตีให้ข้ามไหมหรือสควอตที่ตีกับ กำแพงอะ ทักษะบางอย่างมันสามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้โดยไม่มีคู่ซ้อมเทนนิสทำได้ว่ายน้ำทำได้ไหม ไม่มีคนมาว่ายเป็นเพื่อนว่ายได้ไหมเราว่ายได้เราฝึกว่ายทุกวันเองได้ไหม ได้วิ่งได้ไหมได้ขี่จักรยานได้ไหมได้ เล่นกีตาร์ มันไม่มีวงมาเล่นด้วยค่ะก็เลยไม่ได้ซ้อม กีตาร์ฝึกคนเดียวได้ทำทุกวันจนคุณคล่อง และข่าวดีก็คือการที่คุณฝึกพูดภาษาอังกฤษทุกวันคุณทำคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องมีคู่ซ้อมครูแบม confirm การันตี 100% เพราะทำมาด้วยตัวเองถ้าไม่ทำมาด้วยตัวเองไม่กล้าพูดนะคะทำมาด้วยตัวเอง ไม่เคยมีคู่ซ้อมนะคะตอนฝึกอะ คิดดีๆการพูด เหมือนเวลาคุณไปเห็นคนเห็นเกมเทนนิสคุณเห็นว่ามันต้องเล่นกันสองคนเหมือนเวลาคุณไปเห็นเขาพูดภาษาอังกฤษคุณเห็นว่ามันต้องคุยกันอะไรเงี้ยแต่ใต้น้ำแข็งนั้น ก่อนที่เขาจะไปตีกันเป็นคู่เขาฝึกตีเดี่ยวมาก่อนจนเขาเก่งจนเขาคล่องจนเขาชินจนตีข้ามเน็ตได้การพูดภาษาอังกฤษเหมือนกัน ถ้ามันมีคน ที่จะซ้อมกับคุณในขณะที่คุณกำลังซ้อมนะถ้าคนคนนั้นเขายินดีที่จะ เป็นคู่ซ้อมกับคุณน่ะซึ่งคู่ซ้อมกับคุณนี่เขาต้องเข้าใจคุณมากๆเลยนะว่าคุณยังไม่เก่งคุณยังพูดผิดผิดถูกถูกเขาต้องแบบใจเย็นมากกับคุณเลยนะเวลาคุณซ้อมแบบในขณะที่เรายังไม่คล่องอ่ะ แต่ครูไม่มีคู่แล้วครูยืนยันว่า ไม่จำเป็นตัวครูและนักเรียนอีกเป็นหลายร้อยหลายพันคนนะคะที่ฝึกด้วยตัวเองแล้วพูดได้การพูดเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเราจะพูดหรือเราจะไม่พูด การพูดอยู่ที่ตัวเรานะคะ ไม่ได้จำเป็นว่าต้องมีคนมาอยู่หน้าเราแล้วเราถึงจะพูดออกมาได้มันไม่เหมือนตีปิงปองอะนักเรียนนึกออกปะตีปิงปองอะถ้าเราตีไปลูกมันไม่เด้งกลับมาเราก็ไม่มีลูกตีกลับไปแล้วไงบางอย่างมันทำไม่ได้โดยตัวเองคนเดียวอะตีปิงปองอะใช่ นึกออกไหมแต่การพูดภาษาอังกฤษทำได้ 100% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณฝึกพูดคนเดียวได้ย้อนกลับไปที่คำของครูว่าจะทำให้คล่องคือ ต้องฝึกต้องพูดทุกวันพูดทุกวันถ้าไม่มีคู่ให้พูดเราก็ยังพูดทุกวันได้อันนี้เป็นสิ่งที่คนส่วนมากไม่รู้คิดว่ามันต้องได้ใช้มันต้องได้อยู่เมืองนอกมันต้องมีแฟนฝรั่งมันต้องมีคู่มาคุยกับเราไม่งั้นเราก็ไม่ได้ใช้ภาษาไม่จริง ไม่จริงนะคะ อยากพูดได้แค่ฝึกพูดฝึกยังไงอ่ะ คนที่มีบทเรียนอ่ะครูแบมพูดถึงคนที่เป็นนักเรียนเลยนะคนที่มีบทเรียนในการฝึกพูดอ่ะ ในเพจเนี้ยครูแบมพูดอยู่เสมอว่าการเรียนภาษาของคุณนะ ถ้า บทเรียนที่คุณได้รับไม่มีการให้คุณได้พูดได้ฝึกพูดตาม คุณไม่มีวันพูดได้ ก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะเพราะเราต้องการพูด เหมือนคุณไปเรียนขับรถอ่ะ ถ้าเขาไม่มีพวงมาลัยให้คุณเรียนขับรถอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนจริงๆก็ได้นะไม่ต้องมีรถจริงก็ได้ถ้าเป็นรถจำลองคุณก็ยังทำได้อยู่ นึกออกปะอะไรก็ตามที่โฟกัสที่ตัวเองได้ทำอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ข้อดีคือถ้าวันนี้คุณลองถามตัวเองถ้าคุณพูดได้แล้วแค่ไม่คล่องคุณแค่กลับไปทำฝึกพูดทุกวันอะถ้าคุณไม่คล่องคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเปิดคลิปอะไรก็ได้ใน YouTube ใน Facebook อะไรก็ได้ที่เป็นภาษาอังกฤษที่คุณรู้เรื่องถ้าคุณได้ภาษาอยู่แล้วเวลาคุณฟังคลิปพวกเนี้ยคุณฟังรู้เรื่องอยู่แล้วคุณแค่ลองเอามาพูดตามเขาอะพูดตามเขาทุกวันอะคลิปนึงพูดเวลาเท่าไหร่สมมติคลิป5นาทีอะคุณฝึกพูดตามเขาไปเรื่อยๆวันละครึ่งชั่วโมงวันละชั่วโมงให้คุณได้พูดให้กล้ามเนื้อปากคุณได้จำ ภาษานั้นทุกวันคุณจะพูดคล่องถ้าคุณพูดได้แล้วนะคะถ้าคุณรู้ภาษาอยู่แล้วคุณไม่ต้องหาคอร์สหาครูหาใครให้เสียเวลาไม่จำเป็น แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่รู้ภาษา คนที่ยังไม่รู้ภาษามีสองแบบก็คือคนที่ได้เรียนกับไม่ได้เรียนถ้าเป็นคนที่ได้เรียนโดยเฉพาะคนที่อยู่ในคอร์สครูนะ Talk to me เอ่ยครูแบมคลับเอ่ย นะคะ สิ่งที่จะบอกคือใช้บทเรียนทุกวันพูดทุกวันนะคะ พูดทุกวันนี่คือหัวใจหลักของการจะทำให้คุณพูดได้ คนที่มีบทเรียนอะบทเรียนที่จัดเอาไว้ให้อะข้อดีคืออะไรรู้ป่ะเวลาคุณไม่รู้ภาษาคุณสามารถเรียนให้รู้พร้อมคล่องไปด้วยในตัว บทหนึ่งอะเวลาเขาเรียนอะ จากคนไม่รู้ภาษาจะรู้และคล่อง พร้อมกันไปเลยในบทนั้นน่ะ เพราะมันมีคนอธิบายมีคนจัดคำศัพท์จัดรูปประโยคจัดทุกสิ่งอันให้แล้วแล้วคุณก็แค่ฝึกพูดตามเพราะมันมีต้นแบบเพราะฉะนั้น ถ้าคนที่มีบทเรียนอ่ะมันจะลัด รู้ปุ๊บคล่องปั๊บไปเลยรู้ฝึกคล่องทั้งรู้และคล่องได้ไปพร้อมกันนะคะแต่ถ้าคนไม่มีบทเรียนอ่ะจะเหนื่อยหน่อยแต่ไม่ใช่ทำไม่ได้ คุณก็จะต้องไปหา ก็คือต้องใช้วิธีเดียวกับคนที่รู้ภาษาแล้ว หาคลิปฟรีตาม Facebook ตาม YouTube ตามอะไรก็ได้ แต่ถ้ามันไม่เข้าใจภาษา มันไม่รู้ภาษา มันก็จะต้อง ใช้วิธีแบบ ฟังไปก่อน ปิดหูปิดตาไม่รู้บ้างรู้บ้าง แล้วก็พยายามพูดตามไปแบบที่ ทำเท่าที่เราทำได้แบบนี้ค่ะ เพราะมันไม่มีใครมาอธิบายให้เราฟังถึงการวางลิ้นการออกเสียงการพูดอ่ะ แต่สุดท้ายคุณจะเป็นคนกลุ่มไหนนะ คนที่ไม่ได้เรียน คนที่ได้เรียน หรือคนที่รู้ภาษาแล้วไม่จำเป็นต้องเรียน สิ่งที่ต้องทำเหมือนกันคือยังไงคุณก็ต้องฝึกพูด แต่จะฝึกพูดแบบไหน ในเมื่อรู้ภาษาแล้วเคยเรียนมาเยอะแล้วเก่งแล้วทำด้วยตัวเองได้ไม่ต้องเสียเงิน คุณก็ไปทำยังไงก็ต้องทำถ้าอยากคล่อง ส่วนคนที่มีบทเรียนได้เรียน คุณแค่ต้องใช้วินัยของตัวเองใช้ความขยันทำเพราะเหมือนมีคนทำอาหารให้แล้วสำเร็จรูปคุณแค่กินอ่ะคุณแค่เอาตัวเองกิน นะคะ ทำไปรู้คล่องพร้อมกัน ส่วนคนที่ไม่มีโอกาสเรียน มันก็เหมือนคนที่ไม่มีคนมาทำอาหารให้กินอ่ะคุณก็ต้องไปหาวัตถุดิบเอง ต้องทำอาหารเอง ทำถูกๆผิดๆก็ต้องทำไปก่อนให้พอกินได้นึกออกปะ แล้วก็ พยายามกินแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆซึ่งมันอาจจะใช้เวลานานหรือยาวหรือคุณอาจจะท้อไปก่อนเราก็ไม่รู้ไงแต่สุดท้ายต้องทำวิธีเดียวกันนะคะประมาณนี้แหละ สรุปนะคะอยากพูดคล่องต้องพูดทุกวันการพูดทุกวันไม่จำเป็นต้องมีคู่สนทนา ถ้าคุณยังไม่เก่งอ่ะแล้วมีคนมาคุยกับคุณอ่ะ สงสารเขามากครูเนี่ยจะสงสารมากนึกออกว่าเรายังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องพูดผิดๆถูกๆยังฝึกอยู่นึกออกว่าแต่ต้องมีคนมาคุยกับเราอ่ะ ต้องเป็นคนที่พร้อมจะเข้าใจเราจริงๆหรือเราจ้างเขาอ่ะเพื่อให้เขามาฟังเราแบบคุยกับเรานึกออกไหมแต่ถ้าคุณไม่มีตรงนั้นคุณก็ฝึกตัวเองก่อนเลยฝึกตัวเองจนเราแบบเราเก่งเราดีขึ้นแล้ววันหนึ่งถ้าคุณมีโอกาสมีคนสนทนาด้วยคุณก็จะ ใช้ได้คล่องมากยิ่งขึ้น หลายคนที่บอกครูว่าก็ถ้ามันมีคนสนทนาด้วยมันก็เหมือนเป็นไฟบังคับอะค่ะเหมือนเป็นไฟบังคับหรือไปอยู่เมืองนอกมันก็เหมือนเป็นไฟบังคับค่ะนั่นคือข้อเท็จจริงมันเป็นไฟบังคับอยู่แล้วแหละแต่ คุณจำเป็นต้องให้คนอื่นบังคับคุณหรอนี่ตอนนี้เราคุยกันแบบคนโตแล้วนะครูแบมเวลาครูแบมสอนครูแบมสอนอายุ16ขึ้นนะ ไม่ได้สอนเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากได้ภาษาใช่ไหมมันไม่ต้องมีใครมาบังคับมาเข็นตูดเราแล้วอะเราโตแล้วอะเราทำมาหากินเองได้แล้วเรารู้แล้วว่าอะไรควรทำไม่ควรทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีแต่ตัวเราเท่านั้นแหละที่ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ ล่าสุดด้วยมีคนส่งคำถามเข้ามาในเพจว่าอ้าวแล้วบทเรียนแบบอย่างมีครูอย่างเงี้ยก็คือครูต้องนั่งพูดตามครูเหรอคะคือครูถ่ายมาแล้วนักเรียนนั่งพูดตามเหรอใช่ ถ้าคุณไม่พูด คุณไม่มีวันพูดได้ค่ะคือนักเรียนนึกออกว่านักเรียนเรียนภาษาเพื่อให้เราพูดได้อะ นักเรียนจะคาดหวังให้ใครมาพูดให้เราเหรอ มันไม่ใช่อยู่แล้วเหมือนนักเรียนไปเรียนขับรถอย่างเงี้ย อ้าว หนูต้องเข้าไปนั่งขับบนที่คนขับเองเหรอคะ อ้าว ถ้าไม่ขับไม่นั่งที่คนขับแล้วใครจะขับให้คะคุณก็แค่ไปจ้างคนขับมาให้คุณคุณก็ไม่ต้องเรียนไงนึกออกว่าเหมือนกันถ้าคุณเรียนภาษาคุณเรียนเพื่อให้พูดได้แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้าแล้วเรานั่งพูดเองเหรอ ถ้าเราไม่อยากทำเองง่ายมากเราก็แค่จ้างล่ามติดตัวประกบเวลาไปไหนจะใช้ภาษาอะไรเราก็ให้คนเนี้ยพูดแทนเราจบเราก็ไม่ต้องทำเองอะไรเงี้ยนะคะง่ายๆนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเรียนทักษะเรียนภาษาใดๆก็ตามให้เกิดเป็นทักษะเราต้องทำด้วยตัวเองนะคะสิ่งที่คุณขาดวันนี้คุณยังไม่รู้วิธีพูดคนที่ต้องมาเรียนอ่ะคือหนึ่งไม่รู้ออกเสียงยังไงครูแค่สอนคุณก็ทำตาม คุณก็ทำตามแค่นั้นเอง ต่อให้ครูไปนั่งอยู่ข้างๆคุณอ่ะเวลาคุณทำอ่ะคุณทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละให้ครูทำอะไรตบอย่างเงี้ยเหรอเอ้ยไม่ได้มันไม่ได้อ่ะคือสุดท้ายเวลาคนเราฝึกอะไรอ่ะ ครูจะอยู่ในจอโทรศัพท์คุณครูจะอยู่ข้างๆคุณอยู่ตรงไหนก็ตามอ่ะคุณก็จะทำได้ดีที่สุดเท่าที่ทักษะคุณมีณตอนนั้นแหละ ก็แค่นั้นแต่คุณก็แค่อยู่ต่อไปกับภาษาอังกฤษเดี๋ยววันหน้าเจอคำนี้อีกวันไหนเจอคำนี้อีกคุณก็พูดได้ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมัน <laughs> คำถามที่ว่าเอาก็ครูแค่มาให้พูดตามแค่นี้เหรอมันแค่นี้แหละทำให้คุณพูดได้อะแค่นี้เองแต่ทุกวันนี้พูดไม่ได้เพราะยังไม่เคยผ่านการทำแบบนั้นมาแค่นั้นเองง่ายๆนะคะ จบ นี่คือพูดเรื่องของการพูดให้คล่องนะ โอเค แนะนำเทคนิคดีมากใช่ไหมคะขอบคุณค่ะจริงๆจริงๆมันไม่ใช่เทคนิคหรอกนะเรียนมันเป็น ธรรมชาติของเราเลยแหละในการที่คนเราจะพูดภาษาอะไรขึ้นมาได้มันต้องเป็นวิธีนี้อะค่ะมันไม่มีวิธีไหนแล้วอะมันมีแค่วิธีนี้แหละมันไม่ใช่แบบเทคนิคหรืออะไรใดๆเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติที่ ส่วนมากเราไม่รู้นะคะ ประมาณนั้นโอเค จบนะคะเรื่องพูดคล่อง เดี๋ยวมีอะไร KruBam จะมาพูดบนเพจนี้อีกนะคะใครที่ถามเรื่องคอร์สเรียนตอนนี้มีเปิดคอร์สเดียวค่ะคือครูแบมคลับ 2022 รุ่น 2 นะคะราคา 2,900 บาท พูดจนคล่องเรียนไปเลยนะคะ15 สัปดาห์ มีอะไรก็ถามมาบนเพจก็ได้หรือว่าจะถามไปใน LINE ก็ได้นะคะ LINE ของครูที่มีทีมงานคือ LINE นี้นะคะ @KruBamEnglish2 ค่ะ นักเรียนที่ถามเรื่องคอร์ส Talk to me ในไลฟ์ที่แล้วอะค่ะครูแบมเพิ่งเห็น Talk to me ไม่มีเปิดแล้วนะคะของปี 2021 ไม่มีเปิดแล้วค่ะ มีแต่ครูแบมคลับนะคะตอนนี้ ใครอยากรู้เรียนอะไรยังไงถามทีมงานได้เลยค่ะเดี๋ยวทีมงานเขาจะส่งตัวอย่างการเรียนส่งข้อมูลให้นะคะ โอเคเดี๋ยวนี้ครูแบมไปก่อนนะคะ